วิธีโอนเงิน TrueMoneyWallet เข้าบัญชีธนาคาร ง่ายมากตามไปดูในคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมีสาระ Channel ช่องสาระดีๆ ความรู้รอบตัวที่นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการโอนเงินจาก TrueMoneyWallet เข้าบัญชีธนาคารนะคะสำหรับวิธีการโอนเงินจาก TrueMoneyWallet เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ขั้นตอนแรกเลย กดเข้าไปที่ TrueMoneyWallet ค่ะ จากนั้นให้ทำการล็อกอินเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่ใส่รหัสพินล็อกอินเข้าใช้งานแล้วนะคะ ระบบจะพาเรามาที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่โอนเงินค่ะ จากนั้นกดไปที่โอนเงินไปยังนะคะ เลือกบัญชีธนาคารค่ะ จากนั้นเลือกบัญชีธนาคารปลายทางที่เราต้องการจะโอนเงินไปนะคะ ใส่เลขบัญชีธนาคารและก็จำนวนเงินที่ต้องการโอนค่ะ พอเราใส่ธนาคารที่ต้องการจะโอนไป เลขที่บัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดยอมรับค่ะ เสร็จแล้วกดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะ โดยการโอนเงิน TrueMoneyWallet เข้าบัญชีธนาคารนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมครั้งละ 20 บาทต่อ 1 รายการ และเงินจะเข้าบัญชีผู้รับภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างเวลาทำการ 2 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันค่ะ พอเราอ่านรายละเอียดครบถ้วนเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ หลังจากที่เรากดตกลงแล้วนะคะ ระบบจะโชว์รายละเอียดการโอนเงินนะคะว่าเราโอนเงินจำนวนเท่าไหร่ เข้าบัญชีไหน และมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ รวมเป็นเท่าไหร่นะคะ พอเราเช็ครายละเอียดครบถ้วนเสร็จแล้ว กดไปที่ยืนยันการโอนค่ะ จากนั้นให้เราใส่รหัสพินเพื่อยืนยันการทำรายการค่ะ และหลังจากที่เรากดทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีข้อความแจ้งมานะคะว่าเราได้ทำการโอนเงิน 1,300 บาท มีค่าธรรมเนียม 20 บาท และจะเข้าบัญชีภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการโอนเงินจาก TrueMoneyWallet เข้าบัญชีธนาคารค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ